สงสัยจะไม่อยู่แล้วเว้ย เฮ้ย
จะหนีไปไหน
เอาเงินค่าจ้างของเรามา
มาเดี๋ยวนี้นะ คิดหนีงั้นเหรอ หนีฉันไม่ได้หรอก
ไหนเงินค่าจ้าง
นี่ ผมขอผัดไปสักระยะนึงก่อนได้ไหมคือตอนนี้เงินผมยังไม่ออก
ไม่ได้
ไม่มีเงินงั้นเหรอ หี เอาไงดี
อะไรเอาไปขายได้ก็เอาไปขายให้หมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มีอะไรเนี่ย
เฮ้ย
รู้แหละ
ทำอะไรกันอะ
เฮ้ยสวยแล้วไอ้เติ้ล
เธอเป็นใคร
เธอนั่นแหละเป็นใคร
ตอนแรกก็เป็นลูกจ้างหรอกนะแต่ตอนเนี้ยเป็นเจ้าหนี้สิ
เธอเป็นแฟนมันใช่ไหม งั้นจ่ายมา
ใช่
หน้าอย่างนี้เนี่ยนะแฟนฉันให้ฟรีฉันยังไม่เอาเลยนี่นายติดตังเขาก็รีบไปตังไปคืนเขาสิ
นี่คุณบุตรผมบอกเขาแล้วผมไม่มีเงินเขาไม่เชื่อ
ที่ตอนจ้างให้พวกเราไปหลอกเสี่ยร้านนั้นน่ะ พูดสดิบดีว่าเงินดีแล้วทำไมมาพูดว่าไม่มีหา
ใช่
อ๋อนี่นายเป็นคนจ้างผู้หญิงพวกนี้มาก่อกวนที่ร้านพ่อฉันใช่ไหม ฮะ
คุณบุตรครับคือเรื่องนี้ผมอธิบายได้นะครับ
ไม่ต้องออกไปไกลฉันเลยแล้วนายไม่ต้องมาที่ร้านฉันอีกฉันไล่นายออก
ไม่ออกเฮ้ยไม่ได้นะครับคุณบุตรยังไงคุณบุตรต้องฟังผมก่อนนะครับ
ฉันไม่อยากฟังคำอธิบายอะไรของนายทั้งนั้น ฉันไม่แจ้งความก็ดีแค่ไหนแล้ว
คุณบุตรเดี๋ยวคุณบุตรเดี๋ยว
นี่จะไปไหนเอาค่าจ้างพวกเรามาก่อน
โอ้ ไม่มีไงคุณบุตรเดี๋ยว
มา
โอ้